ท่านสาธุชนทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาสนทนากับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องเทวดาลูกจ้างของท่านาธิบินิกาเศรษฐี <c oughs> สำหรับรายการนี้เห็นจะเป็นเรื่องของศีลานุสติกรรมฐาน ความจริงจะเป็นสีลานุสติกรรมฐานในจากานุสติกรรมฐานก็ตามก็เป็นเรื่องของพุทธานุภาพทางนั้นว่าเ,เรื่องศิลก็ดีเรื่องธรรมก็ดีที่เราจะรู้กันขึ้นมาได้นี้เราก็รู้มาจากพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงค้นคว้าพระธรรมไปจําโลกที่มีอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครสามารถรวบรวมเข้ามาได้อาศัยพระมหากราุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นคว้าขึ้นมาและก็นำมาแจกจ่ายกับบรรดาเราเราพุทธบริษัท แะนั้นรายการนี้จึงได้ในไ,ไ,ไ,ได้ในรายการว่าพุทธบูชามหาเตชวันโตเหมือนกันเื่อการบูชาพระพุทธเจ้าด้การปฏิบัติในศีลที่พระองค์ทรงตรัสย,ย่อมเมีอยมนาจทำตนให้เป็นเทวดาได้็นเมลระบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังอตาตมาพูดมันก็พูดกันแบบนี้แหละเพราะว่าอตาตมานี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็มีคนมาแนะนำว่าการภาวนาว่าพุทธโทธธรรมโมสังโฆนะั้เป็นของไม่ดีเป็นจริยาที่ล้าสมัยเวลานี้เขาเลิกแล้ว เป็นอันเมื่อคอยยกยอดเอาความดีขององค์สมเด็จพระบัณฑแก้วในโยนทิ้งกันไปเสียแล้วเขาบอกว่าไม่ทันสมัยสูปฏิบัติตามแบบใหม่คือแบบเบสิกไม่ได้การภาวนาว่าพุทโธเป็นสมถะเขาว่าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้มนรู้มากผลแต่าตาม,มาเห็นว่าองค์สมเด็จพระทศพล บรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระมหากรุณามากจึงไม่อยากจะทิ้งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไปไหนทางนี้ก็เพราะว่าบรรดาพระทั้งหลายที่ได้อรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาท่านก็ยึดพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ,ะเป็นที่พึง่ง และก็ท่านเป็นพระอาหารหันได้สำหรับวิชาความรู้ด้านใหม่อาตมาย,ยังมองไม่เห็นใครว่าเป็นพระอาหารหัน์ฉะนั้นถ้าเฉาจะกล่าวว่าตัมมานี้นั้นเป็นแถนเพนส่องบาทอาตมายก็ยอมรับยอมส่องไปก่อนส่องไปยิงกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานแล้วก็จะไม่ยอมละการส่องบาทประเภทนี้ ท่านนักปราทั้งหลายจะว่าดีหรือไม่ดีก็ช่างว่าจะมาบวชเข้ามากล่าวคําปฏิญาณว่าเป็นจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ะจะไม่ยอมเป็นข้าหลายเจ้าเบาหลายนายตั้งใจว่าจะเป็นข้าของใครก็เป็นข้าของคนนั้นเป็นข้าขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาดีกว่าเป็นข้าของคนอป,ปรี ต่อตอีน,นี้ไปเราก็มาคุยกันถึงเทวดาคนดีนี่มีความเคารพในประธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระกินาสีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุโบสถศีลเขารักษาอุโบสถเพียงครึ่งวันตายแล้วไปเป็นเทวดามีมหสขาใหญ่ลอบภาษาวาลีเขาอีกแล้ว คำว่าไม่เหสักขานี่ก็แปลว่ามีสักดาคือมีเด็ดใหญ่ใหญ่ของแกคนนี้ไปเป็นลุกขเทวดามีวิมานแปะอยู่ข้างยอดไม้จริง่งใดกิงหนึ่งก็ได้รุกขเทวดานี่ความจริงไม่ได้อยู่บนต้นไม้ลุกขเทวดาไม่ใช่จริงจกทุกแก ไม่ใช่อยู่ตามกิ่งไม้เป็นแต่เพียงว่ามีวิมานต้องอาศัยยอดไม้ถ้าเป็นต้นไม้ที่มีกันสูงเพียงคืบเดียววิมานของเทวดาก็อาศัยแปะเข้าไปได้แตะเข้าไปนิดเดียวเท่านั้นเป็นอันว่าต้นไม้หนึ่งต้นมีวิมานเทวดาประเภทรุกขเทวดาในหลายหลังนี่หละบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงเป็นอย่างนี้จะเข้าใจว่าลุคเทวดาเนี่ยต้องอยู่บนต้นไม้ห้อยโหนเป็นต้นบนต้นไม้อันนี้เข้าใจผิดเนี่ยมาคุยกันไปซึ่งเทวดาคนดีที่อาตมากล่าวว่าเป็นตาตาเป็นเทวดาคนดีก็เพราะว่าท่านดีจริงๆดีตรงไหนและบรรดาท่านพุทธบริษัท วยชายคนนี้เดิมทีเป็นมหาทุกตะคำมหาว่ามหานี่ไม่ใช่มหาปร,ริญที่เรียนกันมันได้แล้วก็เขาเรียกกันว่ามหาไม่ใช่อย่างนั้นมหานี่แปลว่าใหญ่ทุกตะแปลว่าจนจนใหญ่หรือว่าจนมากนั่นเองคือไม่ใช่จนเล็กๆในน้อยจนบเบ้อ เป็นอันว่าในชีวิตของแก่ไม่เคยเจอกับความร่ำรวยความมั่งมีความสมบูรณ์ภูนสุขในชีวิตต้องประกอบกิจในการหาเลี้ยงชีพด้วยความยากแสนยากบางเอิญวันหนึ่งแกคิดกันได้ว่าเราจะมาประกอบชีพอาศัยตัวเองเป็นสำคัญถ้ามันจะไม่ไหว การทําทมาค้าขายคือตัดฟืนมาขายนี่บางวันมันก็ได้ดีบางวันก็มีราคาไม่มากพ่อค้าเขาพากันกดราคาเพราะถือว่าเป็นคนจนต้งอดมือกินมือ,มอเป็นต้นมันแสนลาบากจึงตั้งใจไปหาสาวกพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคท่านหนึ่งมีนามว่านาดิบินิกาเศรษฐี ท่านผู้น,นี้เป็นประสูดาบันมีความเคารพในองค์สมเด็จพระวิชิตมารเป็นอันมากสละทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่บำรุงพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานสร้างมหาวิหารถวายพระพุทธเจา้าที่เรียกกัาว่าไบเชตวันคือสวนของเจ้าเชตเจ้าเชตนี่ก็แสนดีแล้วพระคุณ เป็นคนดีเป็นพิเศษทั้งนี้เพราะอไร่เพราะว่าแกจะมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรหรือไม่ก็ไม่ทราบนี่ถ้าบรรดาท่านพุทธบดีษัติได้ยินเสียงเพลงแทกแล้วโปรดทราบเขามีงานใกล้ๆวัดเสียงเพลงมันล่อเข้ามาก็โปรดให้อภัยไม่ใช่ว่าสถานีวิทยุของเขามีเสียงแทรกเข้ามาจากเสียงเพลงไม่ใช่อย่างนั้น เนื่อมันเป็นเวลาการที่อาตมาบันทึกเสียงส่งมามีเสียงลอดเข้ามาในห้องบันทึกเพราห้องบันทึกไม่เรียบร้อยมันเป็นห้องนอนธรรมดาเป็นอันวาท่านเดวเชตมีเนื้อที่ท้านอนาดิบินิกาเศรษฐีท่านไปซื้อสร้างจะสร้างวิหารถวายแตกก็บอกให้ท่านอนาดิบินิกาเศรษฐีเอาเงินไปเกลี่ยพื้นที่กให้เต็ม ที่ไหนเป็นหลุมเป็นบอ่อก็ต้องวางให้เสมอกนเอาเงินเหรียญไปเรียงเข้าไว้ที่เป็นบอ่อก็ใส่ในบอ่อให้เต็มแล้วก็เรียงขึ้นมาเสมอกับพื้นเหรียญด้านบนเต็มพื้นที่มาซื้อในเงินจำนวนเท่านี้มันหลายสิบโกดแล้วก็ยังต้องมาสร้างเสร็จแล้วต้องให้น้ำว่าเชวตวัน ให้นามิหารเป็นชื่อของแกดูที่บรรดาท่านพุทธบริษัทนี่ความระยำของคนในสมัยนั้นที่มีความโลภจัดมันก็มีเหมือนกันไม่ใช่มีในชาตินี้แม้แต่องค์สมเด็จพระจินสีบรมสารเสนาสัาสมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทนโทษแบบนั้นเขาก็ยังสร้างความชั่วกันได้ถ้าสมัยนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายเฮงใครเขาคอรับชั่นกัน ก็จึงคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนดีเกิดมาแล้วในตาบอดไม่เห็นความดีเอาไปว่าอย่างนี้ดีไม่ดีพวกคนโกงเขาจะเกลียดเอาแต่ก็จ้างบรไรเราพูดกับพวกของเราเราไม่ได้พูดกับเขาเขาคงไม่ได้ยินหรือได้ยินก็ตามใจเขาจะด่าจะว่ายัางไงมันก็เรื่องของเขา เป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐีเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่นุบบำรุงพระสงฆ์และพระพุทธเจ้าเรียกกันว่าบำรุงพระพุทธาศาสนาไม่ยิ่งย่อนไปกว่านางวิสาขามหาอุบาสิกาเวลาใดที่ไปบิหารทั้งสองท่านนี้ที่จะมีมือว่างจากพัตาหารเพื่อสง์ไม่มี เว้นอันว่ามีความเคารพในองค์สมเด็จประชินสีมากท่านมาหาทุกตะได้ฟังข่าวความดีของท่านมาหาเศรษฐีก็ตั้งใจคิดว่าถ้าเราไปเป็นลูกจ้างของท่านมาหาเศรษฐีจะทำงานหนักก็ไม่เป็นไรความหวังที่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะที่มันเป็นของจะมีผลแน่น,นอนก็คืออาหาร เรื่องอาหารสามเวลานี่เราได้กินแน่ค่าจ้างมากน้อยไม่สำคัญเพราะเธออยู่ที่บ้านตามลำพังบางวันก็ได้กินข้าวบางวันก็ไม่ได้กินข้าวนี่ความลำบากมันมากกว่าไปเป็นลูกจ้างของท่านมหาเศรษฐีก็พ่นดีวันที่เธอตัดสินใจจะไปรับจ้างท่านมหาเศรษฐีวันนั้นเป็นวันอุโบสถเธอไม่รู้กันนเบเขา เธอนี่ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงกันตอนนี้เมื่อเธอไม่รู้ว่าเขาดักสาวโวสดกันนี่ไม่เคยพบพระพุทธจเจ้าเวลาจะพบมันไม่มีตอนเช้าเข้าป่าตัดฟืนยินกลับมาบ้านเอาฟืนขายเสื้ออาหารมากินบางวันก็ได้กินบางวันก็ไม่ได้กิน จะไปหาพระพุทธเจ้าได้อย่างไรก็ความยากจนนี่และบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนเธอตัดสินใจว่าไปอยู่กับท่านมาหาสิทธิยังไงยังไงข้าวสามเวลานี้ได้กินแน่ถึงงานจะหนักแรก็ไม่ว่าอะไรได้กินข้าวก็แล้วกันค่าจ้างไม่สำคัญต้องการได้เพียงอาหารทรงกายเท่านั้น เป็นอันว่าตัดสินใจแล้วก็เข้าไปหาทา่านเศรษฐถขอรับภาระเป็นลูกจ้างถ้านมาหาเศรษฐีก็บอกว่าตำแหน่งหน้าที่อย่างอื่นมันไม่มีเวลานี้มีหน้าที่อยู่อย่างเดียวที่ขาดคนคือคนตัดฟืนเธอจะรับได้ไหมก็มาหาทุกตะคนนี้แกตัดฟืนซะจนชํำแล้วนี่ มาบอกทั้งอาชีพเดิมแกก็ไม่ดักใจแกก็เลยบอกว่ารับได้เจ้าค่าเมื่อแกรับได้าาธรนมหาเศษฐีก็ให้บริโภคอาหารเมื่อแกบริโภคอาหารแล้วแกก็ถือขวานเข้าป่าไม่ทราบว่าเวลานั้นันมเป็นเวลาที่เขารักษาโอโบสุศกันตอนนี้เมื่อเวลาเย็นพอกลับบ้าน เห็นบ้านนี้เงียบสงัดคนในบ้านนั้นนับเป็นจำนวนร้อยจำนวนพันเวลากินอาหารในตอนเช้าเสียงเอะอะวุ่นวายคนนั้นก็ต้องการแกงคนนี้ต้องการกับคนนี้ต้องการข้าวเป็นหน้าที่ข้าแม่ครัวจะต้องจัดหาให้ขาดอะไรก็จัดหาให้เด็ดโดยความโดยรเร็ว ในเมื่อตอนเย็นเธอกลับเข้ามาปรากฏว่าเงียบสงัดก็แปลกใจเข้าไปหาแม่ครัวแม่ครัวก็บอกว่าเราจัดอาหารสำหรับท่านไว้ที่เดียวเท่านั้นและก็คนเดียวท่านมาหาทุกาตะสงสัยถามว่าคนอื่นนะเขาไม่กินข้าวเย็นกันหรือบ้านนี้นะ่ะแม่ครัวก็เลยบอกว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถ ที่บ้านนี้ต้องรักษาโบสถดกันหมดทุกคนแม้เด็กเล็กที่กำลังกินนมอยู่หลังจากเที่ยงแล้วท่านมหาเศรษฐียังให้บวนฝากไม่ยอมให้อาหารอย่างอื่นนอกจากนมเป็นเครื่องบริโภคเท่านั้นที่จะกินได้ีจัดว่าเป็นเพศัตว์ไม่เป็นไม่ใช่ประเภทอาหารท่านมหาทุกาตะได้ฟังอย่างนั้นก็แปลกใจว่าเอ๊ะ นี่มีฉันคนเดียวนะหรือถามแม่ครัวว่าที่ไม่รู้จักรักษาโบสถ์กับเขาแม่ครัวก็พูดแบบคนใจดีว่าท่านเป็นคนใหม่ของบ้านนี้นี่ท่านจะรู้ระเบียบประเพณียังไงได้ตอนเช้าท่านมารับประสาเป็นลูกจ้างท่านมาหาเศรษฐีเมื่อท่านมาหาเศรษฐีรับแล้วถ้ากินข้าวแล้วท่านก็เข้าป่า ท่านก็ไม่รู้จริยาของบ้านนี้ว่าเขาปฏิบัติกั็นยังไงเป็นอันว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านกิงข้าวเสียก็แล้วกันเรื่องอื่นไม่ต้องถามท่านเหนื่อยมาถ้ามาหาทุกขะจะไม่คิดในใจว่าไอ้บ้านนี้นี่เขาดีกันทุกคนแล้วเราเองจะกลายเป็นคนเท่านรชนแต,แต่บุคคลเดียวมันจะใช้ได้ที่ไหน จึงตัดสินใจว่ายังไม่กินข้าวก่อนจึงถามแม่ครัวว่าอุโบโสถศีลนี่มันเป็นยังไงครับบอดีบ่ายจะยังไงแม่ครัวก็บอกว่าเรื่องอุโบโสถศีลเ,เรารู้เหมือนกันแต่ว่ารู้เล็กน้อยเพียงแค่สีขาบทแปดที่พระพุทธเจา้าทรงแนะนําให้รักษาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเป็นปกติอุโบโสถ ถ้าเป็นปริชาคาราอบโบสถก็รักษาก่อนวันพระสามวันหลังวันพระสามวันกับวันพระอีกวันหนึ่งรวมเป็นเจ็ดวันถ้าเป็นปริหาริยาอบโบสถก็รักษาไม่มีกำหนดเป็นเดือนสองเดือนเป็นปีหรือตลอดชีวิตก็ได้แต่ว,ว่าเรื่องอบโบสถนี้จะมีอานิสงส์เป็นประการใดเราไม่ทราบนักขอให้ท่านไปหาท่ามาหาเศรษฐีก็แล้วกัน เขาก็เลยยังไม่กินข้าวก่อนย้อนไปหาท่านมหาเศรษฐีขอสมาทานุอโบสถศรีแต่แต่ว่าการสมาทานุอโบสถนี้ก็ผ่านกลางวันกันมาแล้วเหลือแต่กลางคืนยังเรียนถามท่านมหาเศรษฐีว่าถ้าข้าพระเจ้าจะรักษาโอโบสดศรีเพียงครึ่งวันจะมีประโยชน์ไหมต่ามหาเศรษฐีก็เลยบอกว่าขึ้นชื่อว่าความดี มีอานิสงส์ใหญ่ย,ย่อมไม่ประกอบบริการเราจะรักษาเ <สา S 1> ต็มวันหรือครึ่งวันก็ได้บุญทั้งนั้นได้บุญเหมือนกันดังน,นั้นเขายังขอให้ท่านมหาเศรษฐีสอนให้เขาสมาทานอุโบสถท่านมหาเศรษฐีก็ให้สมาทานอุโบสถตามความประสงค์ ั้งเมื่อเขาจะมาทานุุโบโสตส์สินแล้วเขาก็กลับไปรักษาออโบโสตศสินตามสิขาบทแปดประการอย่างเคร่งครัดเป็นอันว่าอาหารเย็นวันนั้นเขาไม่ได้กินแล้วก็ไปทำงานหนักในป่าเวลาตอนดึกประมาณยามสามลมมันก็กำเริบพวกร่างกายขาดอาหาร มีอาการเป็นไข้หนักบรรดาคนใช้ทั้งหลายทราบก็มาบอกท่านมหาเศรษฐีแต่มหาเศรษฐียังได้นำอาหารรสอย่างดีมีรสห้าอย่างที่เรียกกันว่าข้าวมะทุปายาตที่ท่านมหาเศรษฐีบริโภคเองซึ่งคนใช้ทั้งหลายยากมักที่จะได้บริโภคเอาไปให้เขาขอร้อง พราะว่าโพบุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญเห็นไหมบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านมหาเศรษฐีท่านเป็นระโสดาบันท่านพูดไม่ช้ำคนใช้มารับใช้ท่านท่านเรียกว่าบุคคลผู้เจริญบุรุษผู้เจริญว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญจงบริโภคอาหารเสถะ ถ้าชีวิตของเรายัางทรงอยู่แล้วก็สามารถที่จะรักษาความดีต่อไปได้ขึเคชื่อวชีศีลเราจะรักษาอะไรก็ได้ขอให้ท่านตั้งใจบริโภคอาหารให้ร่างกายทรงตัวแล้ววันหลังเราตั้งใจรักษาใหม่คนได้แต่แต่ว่าท่านมาหาทุกตะนี่ก็แสนจะใจเด็ดมาคิดในใจ วันนี้ความดีคือโบสถ์ตสิงหเารักษากันได้ตลอดวันแต่เรารักษาเพียงครึ่งวันแค่นี้ถ้าเราทนไม่ได้ก็ปล่อยให้ตายเสียเลยดีกว่าจึงไม่ยอมรับทานอาหารกล่าวก็ท้ามหาเศรษฐีว,ว่าความดีเพียงครึ่งวันแต่ขบาพเจ้ารักษาว่าไม่ได้นั้นข้าพเจ้าก็ขอยอมตาย ท่านมหาเศรษฐีอ้อนวอนหลายครั้งบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยขึ้นชื่อว่าสินย่อมไม่จํากัดการไม่จํากัดสมัยเวลานี้ยอมขาดวิโกริวิการลโภชนาเวคือในข้อที่เรียกว่ากินอาหารแต่ว่าข้ออื่นมันยังอยู่ความดีในาศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครูเรายังมีโอกาสปฏิบัติได้อีกมากถ้ามีชีวิตอยู่ และยังมีความดีไปยิ่งกว่านี้ขอเธอจงบริโภคอาหารหเสเถิดท่านมหาทุกะตะก็ไม่ยอมไม่ยอมกินในที่สุดท่านมหาเศษถีก็จนใจต้องกลับเธอก็ตั้งใจกำหนดเอาจิตจับอยู่ในอุโมโสถศศีลเป็นปกติเรียกว่าศีลานุสติกรมาฐาน ยอมสิ้นลมปราณดีกว่ายอมสิงขาดแม้แต่สิขาบทเดียวความจริงถ้าจะเขาจะปล่อยให้สิงขาดสิขาบทเดียวในข้อว่าวิกาลโภชนาเวเพื่อกินอาหารในเวลาวิกาอันนี้ความจริงมันไม่มีโทษหนักไม่มีโทษถึงอบายภูมิแต่ว่าขาดในฐานะเป็นพรหมจรนยร์นิดหน่อยเท่านั้น หรือเจ็ดตัวเท่านั้นยังยันให้เขาเกิดบนสวรรค์ได้แต่ว่าอาศัยน้ำใจของเขาเด็กขาดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ยอมรักษาศินดีกว่ารักษาชีวิตยอมตัวตายดีกว่าศินตายหรือว่าสินขาดเป็นอันว่าใจของเขาจับอยู่ในเสียนเป็นปกติเพราะเวลาใกล้่ง ก็ปรายกฏว่าชีวิตของเขาต้องสิ้นชีพทันทีดวงจิตนี้ออกจากร่างกายว่าร่างกายทนความขาดอาหารไม่ไหวปัจจัยในร่างกายทั้งหมดไม่ทำงานมีลมปราณอันสิ้นแล้วอาศัยที่เขามีความเคารพในคำสอนขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วที่เรียกกันว่าอุโบสถตรศีลเพียงครึ่งวัน ต่วความจริงนี่เขาก็รบไม่ถึงครึ่งวันมันค้อนวันถ้าไม่ใช่มันค้อนของครึ่งวันก็ยังไม่ทันสว่างแต่ว่าจิตใจของเขามั่นอยู่ในศินแปดประการที่เรียกกันว่าอุโมโสถศีลด้วยอำนาายความดีเพียงเล็กน้อยเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาจิตมาจิตออกจากร่างแล้วเขาก็ไปเกิดเป็นรุกขติวดา มีวิมานงามสง่ามีที่ประสมบัติมากจยในกลางป่าลึกทางผ่านไปกรุงอุเชนีมาในการละวันหนึ่งปรากฏว่าบรรดาท่านเรือสีผู้ทรงอภิญญาสมาบัติ500รอท่านด้วยกันทราบว่าองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมไศษสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับสอนพุทธบริษัทอยู่ในกรุงอุเชนี ซึงมีพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์พระบาทเท่าเธอทรงปกครองจึงได้พากันเดินทางไประหว่างทางเห็นต้นไซใหญ่ซึ่งมหาทุกตะผู้จอมใจและในรยการนักเสาโบสดปรากฏว่าเป็นลุกเทวานา่ที่นั้นเห็นพุ่มไท่พุ่มไรสวายนีแล้วจึงได้เข้าไปพักอาศัยต้นไซเป็นที่พักร่มเงา พอให้สบายใจขณะที่เรือสีทั้งหลายเรานั่นนั่งอยู่ก็คิดในใจว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มีรุกขเทวดาถ้าหากว่าเรามีเราได้ตารุกขเทวดาจะส่งข้อเรานำน้ำให้เราบริโภคก็จะเป็นความดีเพรากระหายมาก เมื่อบรรดาฤรษีทั้งหลายนึกเท่านี้เทวดารู้ใจก็บันดาหให้น้ำปรา,ปรากฏใสสะอาเดยเยือกเย็นดีฤรือีทั้งหลายได้ทั้งกินทั้งอาบชำระร่างกายเสร็จมีความสุขนอนพักสบายเมื่อสบายแล้วกว็นึกต่อไปว่าเทวดาบันดาผลไม้ให้เราได้กินอีกก็จะดีเวลานี้มันหิว เทวดารู้ใจก็บรรดาลผลไม้ให้ปรากฏเทวดาก็กินอิ่มหนำสำราญขอ,อโทษบร,เริเสีทั้งหลายเหล่านั้นก็กินอิ่มหนำสำราญคือคิดถึงความดีของเทวดาว่าะเราอยากจะเห็นหน้าเทวดานักถ้ามีบุญญาที่นุภาพมากมายเช่นนี้มีวิมานสวยสดงดงามราะอาบุญบารมีอะไรเป็นปัจจัย เทวดาก็สแสดงตัวปรากฏที่ฤาษีพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าท่านทั้งหลายได้พิญญาสมาบัติมีทิพยจเปโรย,ยานเห็นผีเห็นเทวดาได้นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นพรามเป็นฤาษีท่านก็ทําได้แต่พระของเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไม่ได้มันก็สวยเต็มทีเลวฤาษีที่ยังไม่เข้าถึงพระพุทธศาสนา เป็นอันว่าการสร้างทิ่ปจุขุยานเป็นของไม่ยากเมือ่อฤาษีแสดงตัวให้ปรากฏท่านมาฤาษีขอโทษเมื่อบรรดาท่านเทวดาแสดงตัวให้ปรากฏฤาษีก็ถามว่าในสมัยเป็นมนุษย์ท่านบำเพ็ญบุญญาที่การอะไรไว้สมบัติใหญ่จริงปรากฏแก่ท่านเทวดาถูกถามก็อายบอกว่าคุณเพื่อคุณเจ้าอย่าถามเลย ผมมีบุญญาที่การเล็กน้อยเท่านั้นสูบรดะคุณเจ้าไม่ได้แดะคุณเจ้าผู้เป็นฤาษีทั้งหลายถึงแม้ว่ายังไม่พบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส์สันดาหัสมมาสัมพุทธเจ้าเพียงทรงฌชนสมาบัตเป็นฌานโลกีได้พิญญาสมาบัต,ลลบตแบบนี้เวลาตายจากความเป็นคนท่านก็เป็นเทวดาชั้นสูงและเป็นพรหมได้สำหรับผมนี่เมื่อสมัยที่เป็นมนุษย์ มีบุญญาที่การเล็กน้อยจึงได้มาเกิดเป็นลุกขเทวดาแต่ในเสียทั้งหลายอยากจะทราบประวัติก็บอกว่าจงอย่าอายเลยท่านมีความสุขและท่านมีคุณกับเรามากสามารถบรรดาลทุกอย่างที่เราต้องการได้ก็จัดว่าเป็นความดีเหลือหลายเป็นความประเสริฐแล้วเพราได้บอกเราเถิดท่านเทวดาจึงได้บอกว่า ตามประวัติที่กล่าวมาคือเป็นคนใช้ข้อนาดิบินิกาเศรษฐีแลกสาวโบสดในพุทธศาสนาเพียงกึ่งเดียวนิดเดียวชั่วเวลาระยะเวลาเป็นค่อนคืนเพียงเท่านี้เราก็ตายมาเกิดเป็นลุกเทวดนานได้เศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นเออขอโทษฤาษีทั้งหลายเหล่านั้นฟังก็ปลื้มใจ เะเดชะบุญบรมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมัศาสนา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอนุภาพมากถึงเพียงนี้เจ้าหรือนี่คนนี้เขาถืออุโบสถตีลินเพียงครึ่งวันเท่านั้นยังเกิดเป็นลุกเทวดาได้ไฉะนั้นบรรดาฤาษีทั้งหลายยังเกิดธรรมปีติมีความพอใจอยากจะเห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสมมาสมพุทธเจ้ายิ่งขึ้น จึงได้พากันลาเทวันดาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองกรุงอุเชนีเมื่อไปถึงแล้วก็เฝ้าองค์สมเด็จไปจินาีได้สดับพระธรรมทศนาจบเดี่ยวก็ปรากฏว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้สดําเร็จอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอารบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้าจะที่บายอะไรมันก็ไม่ไหวแล้วเพราะเวลาหมด เพรนั้นว่าเรื่องราวที่กล่าวมาแล้วนี้ก็ปรากฏบอกมาแล้วในตัวว่าความดีความชั่วที่มีผลเป็นประการใดปรากฏแล้วในเรื่องของท่าน,ท,านท่านที่กล่าวมาเวลานี้สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วก็ต้องขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทกลับก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี